3 วิธีเริ่มต้นทำออนไลน์ยังไงให้ดังเร็วที่สุดค่ะ ข้อ1นะคะคุณต้องชัดเจนกับตัวเองค่ะ ขนาดที่ว่าเวลาคนเข้ามาดูเพจคุณรู้เลยว่าคุณเป็นใคร แล้วคุณจะสามารถมาแก้ปัญหาอะไรให้กับใครได้บ้าง คุณเป็น expert ด้านไหน คุณขายอะไร ทุกอย่างนะคะ มันต้องชัดเจนค่ะ บางคนนะคะแค่ตั้งชื่อเพจก็ผิดแล้ว คุณต้องเข้าใจว่าออนไลน์เนี่ยลูกค้ามีตัวเลือกเยอะมากถ้าคุณทำให้เขาคิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาไม่เสียเวลากับคุณแน่นอนค่ะ เขาจะไปหาคนที่ชัดเจน เขาจะไปหาคนที่จะมาแก้ปัญหาให้กับเขาได้มากกว่า ดังนั้นนะคะ จุดยืนต้องชัด คอนเทนต์ของคุณที่ทำลงเพจก็เหมือนกันค่ะ ต้องสอดคล้องกับชื่อเพจคุณด้วยบางคนชื่อเพจไปอย่างหนึ่งคอนเทนต์ไปอีกอย่างหนึ่งไปคนละเรื่องกันเลย เหมือนของพี่หญิงเองค่ะ ชื่อเพจปากเป็นเอก by โค้ชหญิงคำว่าปากเป็นเอกแน่นอนแหละว่าสอนเกี่ยวกับการพูด แต่การพูดของพี่หญิงคือสอนเพื่อพูดเกี่ยวกับการขายตัวเอง การขายสินค้า การขายธุรกิจ 80% ของพี่หญิงคือสอนเกี่ยวกับการพูด แล้วการพูดมันนำเสนอต่อการสร้าง personal brand หรือการทำคอร์สสอนออนไลน์แล้วอีก 20% จะเป็นคอนเทนต์ทั่วๆไปค่ะ คอนเทนต์ต้องบอกความเป็นตัวคุณที่ชัดเจนที่สุด ชื่อเพจคุณเป็นอะไร คอนเทนต์คุณก็ต้องเป็นแบบนั้นเช่นกัน และข้อที่2ค่ะ สื่อต้องดูแพง คำว่าสื่อต้องดูแพงเนี่ย เราต้องเข้าใจนะคะว่าธุรกิจที่เราทำมันอยู่บนออนไลน์ แล้วมีคนทำธุรกิจแบบเดียวกันกับเราเนี่ยเยอะมากๆ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำมันสำคัญที่สุดที่บ่งบอกถึงความเป็นมืออาชีพ นั่นก็คือสื่อที่ใช้ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นภาพคำคมหรือวิดีโอ หรืออาจจะเป็นไลฟ์นะคะ คุณต้องทำให้มันออกมาสวย ทำเลยค่ะ อะไรที่ไม่รู้ไปเรียนรู้ หรือถ้าอะไรที่ทำไม่ได้ ไม่อยากเสียเวลาเรียนรู้ คุณก็ไปจ้างคนที่เขาเก่งมาทำงานแทนคุณนะคะ พี่หญิงมีลูกศิษย์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่เข้ามา private coaching กับพี่หญิง ถามว่าทำไมเขาถึงต้องเข้ามา private coaching เขาไม่อยากเสียเวลาลองผิดลองถูก แต่เขาอยากเอาวิธีการของพี่หญิงไปลองถูกเลย มันเป็นการย่นย่อระยะเวลาของเขาได้เยอะมาก บางครั้งเราต้องเอาเงินทำงานแทนเราด้วย ข้อที่3ค่ะ ความต่อเนื่อง การทำธุรกิจออนไลน์นะคะ บางคนทำเป็นปีค่ะ ไม่สำเร็จ ถามว่าทำไมถึงไม่สำเร็จ ลงคลิปคลิปหนึ่งห่างกัน1เดือนกว่าจะลงอีกคลิปหนึ่งนะคะ ออนไลน์ ย้ำอีกหนึ่งรอบว่าคุณต้องต่อเนื่อง เพราะไม่มีลูกค้าคนไหนค่ะ ที่จะมานั่งรอคุณ ลูกค้าไม่ได้ต้องการคนที่เก่ง แต่ลูกค้าต้องการคนที่สามารถมาแก้ปัญหาให้กับเขาได้ เขาต้องการที่จะเห็นคนที่ทำให้เขาเชื่อใจได้ ดังนั้นนะคะ ต้องมาให้ลูกค้าเห็นจนจำหน้าได้ นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำให้ดีที่สุด คนทำเยอะมากออนไลน์ การที่คุณหายไป การที่คุณไม่เข้ามาทำอย่างสม่ำเสมอ มีคนอื่นมากมายค่ะ ที่ลุกขึ้นมาทำเรื่องเดียวกันกับคุณทำไมลูกค้าถึงต้องรอคุณ เขาก็ไปหาคนที่ออกมาทำอย่างสม่ำเสมอ คนที่เขาเห็นหน้าซ้ำแล้วซ้ำอีก วันนี้ถ้าคุณเป็นมือใหม่ แล้วอยากสำเร็จไวในออนไลน์นำ3เคล็ดลับวิชาที่พี่หญิงบอกในคลิปนี้ไปปรับใช้ดูค่ะ แล้วคุณจะปังดังแล้วรวย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ